เริ่มเกมครับ กลุ่ม B ครับรอบแบ่งกลุ่มในศึกฟุตบอลซีเกมส์ครั้งที่ 33 ครับเวียดนามจะได้เซตบอลเข้ามาอีกครั้งแล้วแทงทะลุช่องมาลูกนี้ ไหเย็นฟา สกัดไม่ฟาวด้วยแล้ว เวียดนามโอ้หลอกได้สวยครับจังหวะนี้ยังไม่ออก เปิดเข้ากลางแล้วก็ลึกอ้าวไม่รู้กันโดนจนได้ครับมาแล้วครับประตูแรกของเวียดนามครับ
ได้ประตูจากความผิดพลาดของมาเลเซียครับ ดูครับจังหวะปั๊มมาลูกนี้ เหมือนจะปั๊มได้ดีแล้วนะครับ แล้วดูจังหวะพลิกครับ เปิดเข้าในสกัดมาแล้วรับไม่ดีครับโอ้โหสุดท้ายบอลมาถึงไฮเยนฟาร์ม ดูครับ ไปออกมาแล้วไปชะงักนะครับ มาเลเซียฟ้องว่าบอลน่าจะออกหลังไปแล้วนะครับ ลูกเปิดของเหงียนที่ฮาว สุดท้ายนี่บอลมันผ่านมา2ด่านแล้วเข้าทางไฮเยนฟาร์มดูอีกครั้งครับมุมนี้ ยังไม่ออกเต็มใบนะครับ ไฮเยนฟาร์มเปิดเข้ามาบอลตกพื้น แล้วรับมันหลุดนะครับสุดท้าย กลายมาเข้าทางไฮเยนฟาร์มครับ 1-0 นะครับเวียดนามแชมป์เก่าครับออกนำแล้ว
โอ้นับหนึ่งได้เร็วเหลือเกินครับและลีลาของเหวียนที่เฮานี่โอ้โหแน่นอนจริงๆครับ หันหลังให้เลยครับครับมาดูจังหวะนี้กันก่อนครับเกมบุกของเวียดนามเปิดบอลขึ้นมาล้นอีกแล้วครับแล้วสุดท้ายก็เรียบร้อยครับนี่เลยครับ โอ้บอลเปิดจากทางฝั่งขวาแล้วฝั่งซ้ายครับเป็นประตูให้กับทีมชาติเวียดนามครับ
นี่ครับ ดูครับจังหวะแทงมา แล้วเปิดมาออกมาคว้าไม่โดนบอลนะครับโอ้โหบอลมาตกใส่ศีรษะของเกียรติบักทุย ดูกลางอากาศ จังหวะออกมาตัด ดูเหมือนจะมีปัญหานะครับทาง อับดุลราซัก 2-0 นะครับเวียดนามขึ้นนำมาเลเซียนะครับ นาทีที่ 23 ครับ แล้วก็เป็นฝ่ายครองบอลพับสนามบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องครับ
โอ้แล้วจะรู้แล้วหรือเปล่าครับว่าผู้รักษาประตูของมาเลเซียเนี่ยมีปัญหาเรื่องการออกมาตัดบอลนะครับ สกัดกันยังไม่พ้นเขตอันตรายโยนเข้ามาอีกครั้งแล้วก็เป็นลูกโหม่งอีกแล้วครับนั่นไงครับ3-0ครับ เป็นลูกที่2ของไห่เย็นฟาร์มครับตามคาดเลยครับ
เวียดนามได้ประตูที่3ลูกนี้เปิดมาไม่ล้ำหน้าเลยครับไฮเยนฟาร์มโอ้โหตั้งคอรอโหม่งง่ายๆเข้าไปเลยครับ เสา2ไม่มีใครประกบนะครับ ไฮเยนฟาร์ม ทำประตูที่2ของตัวเองนะครับในเกมนี้แล้วก็เวียดนามขึ้นนำ3-0
แล้วก็โดนจนได้ครับเปิดบอลเข้ากลางยิงจังหวะเดียวลูกนี้โอ้โห สวยงามมากครับ
ความผิดพลาดนะครับของมาเลเซียบอลเปิดเข้ามาจับที่ไฮลินครับแปรไม่จับลูกนี้ บริเวณหน้ากรอบเขตโทษครับโอ้โหบอล เสียบเสาเข้าไปเลยครับ จบชัวร์นะครับจากที่ไฮลิน มิดฟิลด์วัย 24 ปีของทีมชาติเวียดนามครับ ยิงเข้าไปครับ 4-0 นะครับนาทีที่ 33 ครับ
โอ้ลูกคอสนี่ยัง ถือว่าอันตรายอุ้ยแล้วจังหวะเดียวเลยครับจังหวะนี้ครับสวยงามมากครับ โอ้ยิงแบบไม่ต้องจับครับเพิ่งลงสนามมาเลยครับไต่ที่เท่าครับ
ลูกเตะมุมครับอย่างที่บักทุยเปิดมาแล้วขวาครับโอ้โห ยิงลูกนี้สุดสวยครับตัวสำรองเพิ่งลงมาครับ ไข่ที่เตาเลยครับหมายเลข11โอ้โหนี่ยิงยากครับ แล้วบอลเสียบตะข่ายเข้าไปเลยครับ
ออกมาทางขวาจังหวะนี้เป็นเหวียนที่บิ๊กทุยอีกแล้วครับโยนบอลเข้ามาถึงด้วยครับอ้าวแล้วก็ล้นมาจังหวะนี้ได้ยิงแบบแม่ ชวนมินก๊อกยิงไปติดบล็อกแล้วก็โอกาสอีกหนึ่งครั้งเข้าไปครับสุดสวยเลยครับเหวียนที่ทัดเทืองครับ
หนีห่างไปไกลครับ จังหวะแรกนี่เป็นฮวนบินกล็อกนะครับยิงติดบล็อก แล้วขวาลูกนี้ไม่จับครับโอ้โห ไทยที่เทานี่ครับ กดลูกนี้ครับโอ้โหบอลนี่เสียบใต้คานเข้าไป ดูครับจังหวะยิงของไทยที่เทา จะบินไปปัดก็ไม่ถึงครับ จะพุ่งก็ไม่ได้
ทางเหวียนที่ทันนากับอวนนูครับ อวนนูเลี้ยงจี้เข้าไปมาที่เหวียนที่ทันนา เหวียนที่ทันนา ออกมาจังหวะนี้ถั่วที่ถั่วถูแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหดูครับ มีปัญหาจริงๆแล้วเป็นแฮตทริกนะครับของทางไทยที่เทาครับ
ดูอีกครั้งครับ จังหวะเปิด จากที่ชายฮัน แล้วตีครับ ไปหมายเลข11นะครับ นี่มากัน3คนนะครับสุดท้าย เป็นไถ่ที่เทานะครับ โขกได้ก่อน ทีเด็ดเลยครับ
โอ้แล้วเป็นแฮตทริกของเธอด้วยนะครับในเกมนี้
ครับ นาทีที่78ครับ นี่ครับ 7-0 แล้วนะครับ
โอ้แล้วเปิดจังหวะเดียว สุดท้าย เรียบร้อยครับผู้ตัดสิน เป่าจบเกมครับ
ของเวียดนามนะครับลงสำรองมาทำแฮตทริกนะครับนาทีที่49 59 และ78นะครับก็เป็นอันว่าเวียดนามชนะไป 7-0 นะครับ